หมอนแคท เดี๋ยวไปนึกว่าอะไรอยู่ที่โพรงหญ้า เป็นว่าเจ้าสมอนแคท มาหาที่บ้านเลยอ่ะ มอนแคทมา อันนี้ลูกมา มา เขามาหาที่บ้าน สงสัยอยากกินอาหาร หิวเลยลูก หิว โอ้มาหาที่บ้านเลย หิวเลยลูกโอ้ยลูกค่ะ หิว หิวไปไปข้าเอาให้ไป เร็วเร็วลุกลุกลุก ลุกลุกลุกไปละ อุ้ยไปไล่นก จาดนก จาดนกบินขึ้นไป ไปเดี๋ยวข้าไปให้ที่นู่นไป สายคงหิว ก็เทาๆยังแดดอ่อนอยู่ ยังสู้ได้อยู่ ไปเดี๋ยวข้าไป ไปให้ที่โน่นลูกไป ไป เขาวิ่งไปโน่น เขาหิว เขาหิวเขามาขอ ถ้าพูดได้ใช่ว่าขอน้อยนะลูกนะ พูดได้ว่าขอน้อยล่ะ ขอน้อย หิวแล้วลูกมานี่มา มา มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน เขา เขาอยากเอาไปให้ที่โน่น เขารู้แหล่งของเขา รอก่อนเดี๋ยวข้าไป ข้าดูดอกไม้ก่อนเนี่ยโอ้ สายๆยิ่งบานฉ่ำนะครับ สายๆยิ่งบานฉ่ำ โอ้สายๆมายิ่งสวย เพราะเพิ่นได้แดด ได้ไอแดด แต่งแต้มสีสัน สายๆก็บานฉ่ำ ยิ่งทำให้สวยงามเห็นไหม สวยมากสวยมาก นี่ช่อนี้กำลังบานเล็กๆ สวยครับ งามสวยงาม นะกินเลยลูก เออ กินเลยเขาหิว ไปไปหาที่บ้าน เลยต้องนำมาให้ หิวกินเลยลูก กินเยอะๆกินอิ่มๆ โอ้นี่ เขาแล้วเพิ่นให้หวยนะนี่ดูดีๆสามห้าสองนะนี่โอ้หนึ่งสามห้าสอง ดูดีๆนะครับ ใครดูเซนออกตีออก บอกเลยว่าจะ เฮงๆรวยๆหน่อยไหม บอกท้ายที่หนึ่งเลยนะนี่เห็นไหมเห็นไหมครับดูดีเป็น สามห้าสองหนึ่งสามห้าสอง อะไรประมาณนั้นเลยนะครับมาเล็กไอ้ มันแคทนะ ให้โชคเป็นนะลูกนะโอ้แมวตัวนี้ เลี้ยงให้โชคนะนี่ ใครดูเป็น เป็นให้หวยมาหลายครั้งหลายคราแล้วนั่นนี่ เห็นไหมครับ แล้วแต่คนจะ เห็นมุมมองเป็นเลขอะไร คน มีบุญก็จะได้โชค แต่เท่าที่ดูนี่เป็น หนึ่งสามห้าสอง นะลูกนะกินกินกิน กินให้หมดอย่าให้เหลือกินกินให้หมด กินกินกินให้หมดทุกเม็ดกินให้หมดทุกเม็ด กินให้หมดทุกเม็ดลูกเสียดายมันนี่นี่นี่ยังเหลืออยู่นี่กิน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 อย่าให้เหลือไว้เร็วเร็วเสียดายมัน เร็วเร็วนะอ่ะ นี่นี่นี่กินกินอีกกินอีก เคเค